Daily Affirmations.
คำขอบคุณยามเช้า ก่อนที่พวกเราทุกคนจะลุกจากที่นอนนะคะ ห้านาทีแรก หลังจากที่คุณตื่นลืมตาขึ้นมา เป็นเหมือนนาทีทองคำ นาทีทอง เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่มีค่าที่สุด ที่เราจะป้อนความรู้สึกดีๆ ลงสู่จิตของเรา สำหรับการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ซึ่งเราควรใช้ช่วงเวลาอันล้ำค่านี้ ในการตั้งจิตวางใจ ให้อยู่ในคลื่นของความรู้สึกซาบซึ้งกตัญญู ต่อทุกสรรพสิ่ง ที่เราเคยได้รับมา โดยการกล่าวขอบคุณ ก่อนอื่นเตรียมร่างกายให้ผ่อนคลายและเบาสบาย สงบ ปลอดโปร่ง หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนคลาย หายใจออกช้าๆ เบาสบาย ทำแบบนี้นะคะ กี่ครั้งก็ได้แล้วแต่ทุกคน กระทั่งเรารู้สึกเบาสบาย ผ่อนคลาย ปิติสุข อิ่มอกอิ่มใจ และน้อมความรู้สึกของเรา ไปกับคำขอบคุณทุกๆคำ จากหัวใจ ฉันขอขอบคุณพระอาทิตย์ ผู้เป็นดั่งดวงตาของโลก ผู้ส่องรัศมีแสงสีทอง สาดส่องปฐพี พ่อผู้ให้แสงสว่างแก่โลกใบนี้ ขอบคุณเช้าวันใหม่ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งชีวิตชีวา ขอบคุณลมหายใจแห่งชีวิตของฉัน สำหรับการเริ่มต้นเช้าวันใหม่นี้ ขอบคุณอวัยวะทุกๆส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมทุกประการ ขอบคุณอากาศที่ทำให้ฉันได้หายใจอยู่ในทุกๆวัน ขอบคุณสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและสมบูรณ์ของฉัน ฉันสดชื่นและเต็มไปด้วยพลังในเช้าวันนี้ ขอบคุณที่ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้ม ขอบคุณเตียงนอนที่ทำให้ฉันได้นอนหลับสบายตลอดทั้งคืน ขอบคุณพัดลม ขอบคุณแอร์เย็นๆ ที่ทำให้ฉันได้คลายร้อนรู้สึกผ่อนคลาย ขอบคุณบ้านอันอบอุ่นและปลอดภัยของฉัน ขอบคุณที่ฉันตื่นขึ้นมา รายล้อมไปด้วยคนที่ฉันรัก ขอบคุณบ้านของฉัน ที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน ขอบคุณอ้อมกอดจากคนที่ฉันรักในทุกๆเช้า ขอบคุณครอบครัวที่อบอุ่นของฉัน ขอบคุณที่ฉันเลือกโฟกัสแต่สิ่งดีๆในชีวิต ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ซื้อสิ่งต่างๆที่ฉันต้องการ ขอบคุณอาชีพการงานของฉัน งานทุกๆงานที่สร้างคุณค่าให้กับฉัน และได้สร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น ฉันรักงานทุกงานของฉัน ขอบคุณรายได้ทุกๆช่องทางของฉัน ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องทุกวัน ทำให้ฉันมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบาย ขอบคุณเสียงหัวเราะ ทั้งจากตัวฉันเองและผู้อื่น ที่เติมเต็มความสุขให้กับฉันในวันนี้ ขอบคุณน้ำดื่ม อาหารทุกอย่าง ที่เป็นพลังงานจากพืชและสัตว์ ที่ทำให้ฉันมีพลังชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฉันได้ตื่นมาสวดมนต์ ตักบาตร ทำบุญในเช้าวันนี้ ขอบคุณทุกๆความสุข ความมั่งคั่งและสมบูรณ์ ที่หลั่งไหลมาหาฉันในเช้าวันนี้ ขอบคุณชีวิตที่สวยงามของฉันในทุกมิติ ขอบคุณธรรมชาติอันงดงามและอุดมสมบูรณ์บนโลกใบนี้ ขอบคุณสัตว์เลี้ยงของฉันที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณวันที่แสนพิเศษของฉัน ขอบคุณวันจันทร์ ขอบคุณวันอังคาร ขอบคุณวันพุธ ขอบคุณวันพฤหัสบดี ขอบคุณวันศุกร์ ขอบคุณวันเสาร์ ขอบคุณวันอาทิตย์ ขอบคุณวันพิเศษของฉันในทุกๆวัน ขอบคุณวันแห่งการเกิดใหม่และเริ่มต้นใหม่ของฉัน ขอบคุณวันที่ฉันได้เปล่งประกายเฉิดฉายตัวตนของฉัน ขอบคุณวันที่มีความสุขของฉัน ขอบคุณวันที่ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ขอบคุณวันที่ฉันมีแต่คนเกื้อกูลสนับสนุนทุกทิศทาง ขอบคุณวันที่ฉันทำอะไรติดต่ออะไร ก็สำเร็จอย่างง่ายดาย ขอบคุณเงินที่หลั่งไหลมาหาฉันทุกทิศทางตลอดเวลา ขอบคุณความรักที่ฉันได้รับจากกัลยาณมิตรทั้งหลาย ขอบคุณความสดชื่นแจ่มใสตลอดทั้งวัน ขอบคุณวันแห่งปาฏิหาริย์แห่งการเป็นไปได้ ขอบคุณวันที่ฉันได้ขยายคุณงามความดี ขอบคุณทวยเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกนี้ ที่อำนวยพรชัย ให้ฉันทำสิ่งใดในทางที่ดีก็สำเร็จอย่างง่ายดาย ขอบคุณศักยภาพในตัวฉัน ที่ฉันได้นำออกมารับใช้ผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณจักรวาลอันเป็นที่รัก เคียงข้างและสนับสนุนฉันทุกทิศทาง ขอบคุณที่ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลอันมั่งคั่งร่ำรวยและเป็นมิตร ขอบคุณความโชคดีรอบด้านของฉัน ที่ฉันได้รับในวันนี้ ขอบคุณที่ฉันเลือกแบ่งปันสิ่งดีๆออกไปให้กับผู้อื่น ยิ่งฉันแบ่งปันสิ่งดีๆออกไป ฉันยิ่งได้รับสิ่งดีๆเพิ่มพูนขึ้นเสมอ ขอบคุณเงินทุกๆจำนวนที่ฉันได้รับในวันนี้ ขอบคุณพลังงานแห่งความรักอันบริสุทธิ์ที่ฉันมีให้กับตัวเองและผู้อื่น ขอบคุณพรอันประเสริฐที่ฉันได้รับจากจักรวาล ขอบคุณทุกความรักที่ส่งผ่านมายังสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฉันศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวเอง ขอบคุณครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกและทางธรรม ที่ส่งมอบมหาปัญญาทำให้ฉันตื่นรู้ ขอบคุณที่ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ขอบคุณไอเดียพันล้านแสนล้านของฉัน ขอบคุณชีวิตของฉันที่เติบโตมั่นคั่งร่ำรวยและมีความสุขในทุกๆด้าน จากภายในสู่ภายนอก ขอบคุณทุกๆสรรพสิ่งในชีวิตของฉัน ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และในอนาคต ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณพระอาทิตย์ ผู้เป็นดั่งดวงตาของโลก ผู้ส่องรัศมีแสงสีทอง สาดส่องปฐพี พ่อผู้ให้แสงสว่างแก่โลกใบนี้ ขอบคุณเช้าวันใหม่ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งชีวิตชีวา ขอบคุณลมหายใจแห่งชีวิตของฉัน สำหรับการเริ่มต้นเช้าวันใหม่นี้ ขอบคุณอวัยวะทุกๆส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมทุกประการ ขอบคุณอากาศที่ทำให้ฉันได้หายใจอยู่ในทุกๆวัน ขอบคุณสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและสมบูรณ์ของฉัน ฉันสดชื่นและเต็มไปด้วยพลังในเช้าวันนี้ ขอบคุณที่ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้ม ขอบคุณเตียงนอนที่ทำให้ฉันได้นอนหลับสบายตลอดทั้งคืน ขอบคุณพัดลม ขอบคุณแอร์เย็นๆ ที่ทำให้ฉันได้คลายร้อนรู้สึกผ่อนคลาย ขอบคุณบ้านอันอบอุ่นและปลอดภัยของฉัน ขอบคุณที่ฉันตื่นขึ้นมา รายล้อมไปด้วยคนที่ฉันรัก ขอบคุณบ้านของฉัน ที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน ขอบคุณอ้อมกอดจากคนที่ฉันรักในทุกๆเช้า ขอบคุณครอบครัวที่อบอุ่นของฉัน ขอบคุณที่ฉันเลือกโฟกัสแต่สิ่งดีๆในชีวิต ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ซื้อสิ่งต่างๆที่ฉันต้องการ ขอบคุณอาชีพการงานของฉัน งานทุกๆงานที่สร้างคุณค่าให้กับฉัน และได้สร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น ฉันรักงานทุกงานของฉัน ขอบคุณรายได้ทุกๆช่องทางของฉัน ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องทุกวัน ทำให้ฉันมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบาย ขอบคุณเสียงหัวเราะ ทั้งจากตัวฉันเองและผู้อื่น ที่เติมเต็มความสุขให้กับฉันในวันนี้ ขอบคุณน้ำดื่ม อาหารทุกอย่าง ที่เป็นพลังงานจากพืชและสัตว์ ที่ทำให้ฉันมีพลังชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฉันได้ตื่นมาสวดมนต์ ตักบาตร ทำบุญในเช้าวันนี้ ขอบคุณทุกๆความสุข ความมั่งคั่งและสมบูรณ์ ที่หลั่งไหลมาหาฉันในเช้าวันนี้ ขอบคุณชีวิตที่สวยงามของฉันในทุกมิติ ขอบคุณธรรมชาติอันงดงามและอุดมสมบูรณ์บนโลกใบนี้ ขอบคุณสัตว์เลี้ยงของฉันที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณวันที่แสนพิเศษของฉัน ขอบคุณวันจันทร์ ขอบคุณวันอังคาร ขอบคุณวันพุธ ขอบคุณวันพฤหัสบดี ขอบคุณวันศุกร์ ขอบคุณวันเสาร์ ขอบคุณวันอาทิตย์ ขอบคุณวันพิเศษของฉันในทุกๆวัน ขอบคุณวันแห่งการเกิดใหม่และเริ่มต้นใหม่ของฉัน ขอบคุณวันที่ฉันได้เปล่งประกายเฉิดฉายตัวตนของฉัน ขอบคุณวันที่มีความสุขของฉัน ขอบคุณวันที่ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ขอบคุณวันที่ฉันมีแต่คนเกื้อกูลสนับสนุนทุกทิศทาง ขอบคุณวันที่ฉันทำอะไรติดต่ออะไรก็สำเร็จอย่างง่ายดาย ขอบคุณเงินที่หลั่งไหลมาหาฉันทุกทิศทางตลอดเวลา ขอบคุณความรักที่ฉันได้รับจากกัลยาณมิตรทั้งหลาย ขอบคุณความสดชื่นแจ่มใสตลอดทั้งวัน ขอบคุณวันแห่งปาฏิหาริย์แห่งการเป็นไปได้ ขอบคุณวันที่ฉันได้ขยายคุณงามความดี ขอบคุณทวยเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกนี้ ที่อำนวยพรชัย ให้ฉันทำสิ่งใดในทางที่ดีก็สำเร็จอย่างง่ายดาย ขอบคุณศักยภาพในตัวฉัน ที่ฉันได้นำออกมารับใช้ผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณจักรวาลอันเป็นที่รัก เคียงข้างและสนับสนุนฉันทุกทิศทาง ขอบคุณที่ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลอันมั่งคั่งร่ำรวยและเป็นมิตร ขอบคุณความโชคดีรอบด้านของฉัน ที่ฉันได้รับในวันนี้ ขอบคุณที่ฉันเลือกแบ่งปันสิ่งดีๆออกไปให้กับผู้อื่น ยิ่งฉันแบ่งปันสิ่งดีๆออกไป ฉันยิ่งได้รับสิ่งดีๆเพิ่มพูนขึ้นเสมอ ขอบคุณเงินทุกๆจำนวนที่ฉันได้รับในวันนี้ ขอบคุณพลังงานแห่งความรักอันบริสุทธิ์ ที่ฉันมีให้กับตัวเองและผู้อื่น ขอบคุณพรอันประเสริฐที่ฉันได้รับจากจักรวาล ขอบคุณทุกความรักที่ส่งผ่านมายังสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฉันศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวเอง ขอบคุณครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกและทางธรรม ที่ส่งมอบมหาปัญญาทำให้ฉันตื่นรู้ ขอบคุณที่ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ขอบคุณไอเดียพันล้านแสนล้านของฉัน ขอบคุณชีวิตของฉันที่เติบโตมั่นคั่งร่ำรวยและมีความสุขในทุกๆด้าน จากภายในสู่ภายนอก ขอบคุณทุกๆสรรพสิ่งในชีวิตของฉัน ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และในอนาคต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ